มานอนแล้ว
มาแล้ว อืมที่ชามใหญ่แล้วใช่ไหม
อืม <laughs> อุ้ยโต น่ากินนะ โอ้น้ำแดงโซดาด้วย
อืมนวดไม่ใช่ของหนู
อ่ะ
โอ้โห
หนูยังไม่ได้ไม่หนูยังไม่ได้สั่งเลยสั่งเองนะ
เฟื่องฟู เฟื่องฟูหลบหลบหลบ
อะไรอ่ะ
ถ่ายดูก๋วยเตี๋ยวก่อน อ้าว
อืม หมดแล้ว
วันนี้เรียนเชิญเลยนะครับคุณพี่ วันนี้เรามีแตงโมหวานนะครับ สองลูกห้าสิบบาท
ที่คั่วนี่
ชิมหน่อย อืมมันต้องอย่างนี้ อ่า
ติดใจไหมล่ะ
โชว์น่ากินนะ เห็นไหม
ลองฉีกเนื้อมันมัน
อร่อย อ่ะชิม
ไม่เอาไม่เอา
ลองชิมหน่อย
อืม อร่อย
ให้เรียกของหนูไปนู่นนะ
อืม
อืม
นุ่มได้เยอะกว่า
อร่อย
อร่อยกว่า ไม่น่ากินไม่ชอบ
อืม แต่ทำเนื้อหมกเป็นนะ
เราต้องแทงเปล่าก็ว่าน้ำแข็ง
อะไรเนื้อเนื้ออะไรอ่ะ
ในตัวนี้ไม่หมด
เนื้อลวกอะไร
ลองดู เปื่อย
อ๋อ อืม อืม เนื้อแบบ นะก็ไม่เหนียวอร่อย แล้วใส่กระเทียมให้หอม
อร่อย ก็แบบ อร่อยอร่อยนะ อร่อยกว่าเองแต่นี่มันมีก็
อืมหมึกแก้วเขา
หมดแล้ว
แม่คนก็อื้มคนก็อื้มสรุปมันยังไงเนี่ย
ฮะ
ไม่เกี่ยวหรอกคนก็อื้มคนก็อื้มร่วมกันหมด
เฮ้ยไม่ได้
อืม
แม่สนุกรอในรถได้ไหม
นะ
รอในรถได้ไหม
มานั่งตรงนี้เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
ไปสตาร์ทหน้ารถเขาเขาจะด่าเอา
ไหนท่ออยู่ข้างหลัง
ไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียว นั่งกินลูกชิ้นแน่นเลย อืม
ลองไปหาใครกับใครตะเกียบแล้วมัน
ไม่ว่าอะไร
อืมไม่กินอร่อย
เนี่ยเนี่ย จริง
รอเปื่อยอืมหอม
เดี๋ยวนุ่มนะ
ของมา
ก็
ไปดึงกระดาษให้ป๋าอีกดิ
เราต้องเอามาทั้งอันแล้วมั้งงั้นนะ
จะดึงมาดิไม่ว่าหรอกสองอัน ไป
แบบว่าห่อเลย
ช่วยกันกินจะได้กลับ ไปได้ไปเอากระดาษมา
เอาไว้อย่างนั้นน่ะ
มันไม่กินหรอก
เอาอะไรไปใส่ เอาไปสักชิ้นนะ มันกินเส้นอะไร
เล็ก
เอาเนื้ออะไร ไม่เปื่อย
อืมลูกชิ้นได้ไหมไหม เนื้อเปื่อยกับลูกชิ้น
ไม่ก็เหลือ เนื้อไปใส่
เนื้อเปื่อยกับลูกชิ้น
อืม ไม่เปื่อยไม่หมด
เหมือนกันเอาอย่างเดียว
หนอหนอหนอ
อย่าปล่อย
เออ แยกน้ำอ่ะ ตัง
เส้นเล็กเนื้อนี่ถุง
ไม่เปื่อย
กลับบ้าน
เปื่อยมาก
ไม่ใส่อย่างเดียว
ไม่เปื่อยอย่างเดียว
อย่างเดียวค่ะ
เออรถพม่าเลย
อิ่มแล้วเนี่ยแม่